ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยด้วยการจับจ่ายใช้สอยของเศรษฐกิจชุมชนนะครับ จะคุยเรื่องนี้กับคุณกลินท์ สารสิน ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับคุณวีศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณกลินครับณวันนี้เนี่ยเห็นมาตรการรัฐที่เริ่มผ่อนคลายไปทีละอย่างสองอย่างเนี่ยในมุมมองนักนักเศรษฐกิจด้วยกันเนี่ยมองยังไงครับตรงนี้
ครับ ผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่
ครับ
เริ่มกิจกรรมเริ่มกลับมาสู่ภาวะเอ่อปกติมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมานี่เดือนสองเดือนที่ผ่านมารัฐบาลก็ต้องแบกภาระไว้เยอะนะครับจะเป็น ห้าพัน บาทจะเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งตอนนี้ถ้าเผื่อออกมามาตรการออกมาแล้วต่างๆแล้วแล้วก็แต่ละคนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะเริ่มเดินเดินได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องจ่ายเงินมากนะครับขณะเดียวกันก็มีการออกมาออกมาใช้สอยนะครับออกมาเที่ยวออกมาอะไรต่างๆนี่ก็เริ่มเปิดเปิดมากมากขึ้นก็ดีครับ
ครับ อ๋อเดี๋ยวต้องต้องเรียนท่านผู้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วคุณกลินเองก็เข้าไปมีส่วนในในการให้เขาเรียกอะไรอะประชุมร่วมกันกับภาครัฐอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็ได้ได้เอ่อได้รับแต่งตั้งเป็นเป็นหัวหน้าทีมด้านเอกชนช่วยดูด้านนี้ครับเราก็ไปช่วยด้าน
อ่าครับ
set up ระบบนะครับว่าจะเปิดแบบไหนทำไงบ้างครับร่วมกับทางภาครัฐนะครับว่าจะทำคู่มืออย่างไรนะครับเพราะทางหอการค้าเรามีพวกสมาคมการค้าทั้งหลายอยู่ด้วยกันนะครับ
อืม ครับ
เราก็เอาพวกสมาคมการค้าที่เกี่ยวแต่ละด้านมานั่งคุยกันว่ามาตรการเปิดจะเป็นอย่างไรดีมาตรฐานอย่างไรดีนะครับแล้วก็เอานำไปคุยกับทางภาครัฐแล้วก็ทำเป็นเป็นคู่มือนะครับตอนนี้เราออกคู่มือมาแล้วนะครับแล้วเรื่องนี้จะออกเป็นคลิปมาให้นะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นครับ
ครับ ครับ อ๋อ กับที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรผมว่ามันจะเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำเนี่ยโอ้โหประเทศชาติมันจะไปทางไหนคุณกลิน
ก็ <laughs> แต่คนถ้าไปถ้าไปด้วยกันจะดีนะครับทุกอย่างไปด้วยกันแล้วเป็น
ไปด้วยกันดีกว่าอืม
คนละไม้คนละมือนี่ดีครับ
นะครับเพราะอย่างน้อยภาครัฐก็มีข้อมูลว่าภาคธุรกิจเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้คือผมว่าที่ผ่านมาผมว่าประทับใจมากนะครับทำงานร่วมกับกรมควบคุมโรคนะครับกรมอนามัยนะครับสภาความมั่นคงทหารต่างๆก็ผมว่าร่วมร่วมมือกันดีนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ใครเก่งด้านไหนก็ทำด้านนั้นนะครับ
อ่า
ฝั่งเราเป็นเป็นเป็นฝั่งที่ช่วยกันวางแผนนะครับจะเปิดแบบไหนจะเป็นไงนะครับก็ถามทางพวกคุณหมอว่าเอ๊ะอย่างนี้ปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยคุณหมอ concern เรื่องอะไรเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีนะครับ
ครับ อ๋อ ครับเนี่ยครับแสดงว่าพอเรารู้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งปั๊บเนี่ยเราเองในภาคธุรกิจก็สามารถที่จะมาประเมินได้ว่าอะไรควรจะปล่อยก่อนจะปล่อยยังไง how to ยังไงว่างี้ก็ว่าไปเถอะ
ครับครับเราเรามีมาตรการแต่ละแต่ละกิจกรรมให้หมดแล้วนะครับแต่การทางฝ่ายทางความมั่นคงนะครับไปคุยทางคุณหมอว่าเอ๊ะถ้าเปิดงี้แล้วเนี่ยจะมีผลได้ผลเสียยังไงบ้างนั้นนะครับ
ครับ จะเป็นยังไง อ่า
ก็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 ดีนะครับออกมานะครับ
ครับอ่าพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเอ่อมีการประเมินกันยังไงต่อครับคุณกลินครับ
ครับ ก็ประเมินนะครับที่ เราดูว่าที่ผ่านมานะครับเฟสหนึ่งเปิดเนี่ย จะมีเงินสะพัดเพิ่มขึ้นประมาณ หกหมื่น ล้านนะครับ
หกหมื่นล้านอืม
ต่อเดือนนะครับต่อเดือน
ครับ
แล้วก็ เปิดเฟสที่หนึ่งแล้วเนี่ยเฟสที่สองเปิดขึ้นมาเนี่ยก็ เงินสะพัดอีกประมาณแสนล้านนะครับ
ครับ
เฟสที่สามเนี่ยเปิดขึ้นมาเนี่ย เรากล่าวว่า เพิ่มขึ้นประมาณแสนถึงสองแสนล้านนะครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้นี่ก็คิดว่ายังยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าคนก็ยังไม่ไม่กล้าออกมา
อ่า
เดิน department store ต่างๆพวกนี้ก็ก็คิดว่าครึ่งหนึ่งอะประมาณก็แสนแสนกว่าแสนห้ามันต่อเดือนนะครับก็คิดว่าก็เริ่มเปิดก็คิดว่าถ้าเผื่อสามารถ
ครับ อืม
เริ่มมากไปมากขึ้นมากขึ้นก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ
อืม
ตอนนี้พวกกิจการต่างๆเปิดมาสักเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับของประเภทนะครับ
ครับ
นะครับก็เหลือเหลือเหลืออีกหน่อยที่ที่ยัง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 ไม่เปิดนะครับ
ครับ ครับแล้วผู้บริโภคเป็นไงบ้างฮะ
ผู้บริโภคตอนนี้ผมว่าก็เปลี่ยนพฤติกรรมใช้ได้นะครับ
อืม
ก็ที่ผ่านมาก็ก็เริ่มทำงานที่บ้านนะครับเอ่อเวลาซื้อของบางทีก็ไปรีบซื้อก็กลับมาที่บ้านเลยนะครับไม่ไม่เดินไปเดินมานะครับ
ขอรีบกลับเลย อืม
แล้วบางอย่างนี่ก็อาจจะส่งมาส่งที่บ้านก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
สินค้าออนไลน์ขายดีมากตอนนี้นะครับ
ครับ
บางทีก็บางอย่างก็อยากกินอะไรก็ deliver ได้นะครับบางบางบางห้างร้านนะครับก็จัดทีม deliver เองก็มีนะครับผมคิดว่าตอนนี้พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับผู้ประกอบการก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันนะครับ
อ่า ก็มี อืม ครับแสดงว่ามันต้องปรับตัวกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเลยนะ
ใช่ครับครับตอนนี้คือคนไหนปรับตัวได้เก่งก็ก็ผมว่าทำกำไรได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องเรื่องบ้านเราตอนนี้เป็นเรื่องที่มีการปรับตัวนะครับ
อ่า ครับ
ฝรั่งว่า resilient เนี่ยเพื่อกลับมาให้เร็วที่สุดทำอย่างไรนะครับผมว่าคนไทยนี่เก่งด้านนี้นะครับ
ครับถ้าถ้าเกิดเราเทียบกับต่างประเทศเนี่ยจะเป็นเอาอย่างใกล้บ้านเราอย่างสิงคโปร์อย่างญี่ปุ่นเกาหลีนี่พฤติกรรมมันจะคล้ายๆกันไหมฮะ
เอ่อผมว่าไม่คล้ายเลยนะ
ไม่คล้ายเหรอ
นะครับไม่ไม่คล้ายนะพฤติกรรมของไทยก็สบายๆถ้าเผื่อเวลา
ครับ
มีเดือดเดือดร้อนปั๊บเนี่ยพวกเรารวมตัวกันเร็วมากนะครับ
อืม
นะและขณะเดียวกันเราก็ ต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่นะครับ
ครับ
แต่เวลามีเรื่องอะไรก็มาช่วยกันผมว่าก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าพวกญี่ปุ่นเขาเรื่อง
อืม
ญี่ปุ่นครับทุกอย่างเป็น direction ของรัฐบาลบอกมาปั๊บทุกคนทำด้วยกันหมดนะครับ
อ๋อ
ทางบ้านเรายังคนนู้นทำไม่อยากทำคนนี้ต่อต้านเลย <laughs> ก็ยังมีอยู่นะครับ
เรื่องธรรมดา
ครับก็ด้วยความความเอ่อความความไม่เนื้อเชื่อใจต้องมีเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมครับทีนี้ในภาคธุรกิจด้วยกันเองเนี่ยเรามีการคุยกันไหมฮะว่ามันมันจะต้องไปด้วยกันนะมันจะไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะพุ่งเป้าไปคนเดียวนี่คงไม่ได้ละทิ้งเพื่อนไว้ไม่ได้
ก็ก็เอ่อภาคธุรกิจก็คุยกันนะครับมันมีเรามีกกร
ครับ
มีทางสภาอุตสาหกรรมมีสภาหอการค้ามีสมาคมธนาคาร
อ๋อใช่กกร
หลักๆนะครับและขณะเดียวกันแล้วก็มีทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับสภา
ครับ
เกษตรกรรมนะครับมีสภาส่งออกทางเรือมีสภาตลาดทุนมีอะไรทุกอย่างก็ก็คุยกันบ้างนะครับ
ครับ
เพราะแต่ละคนก็เก่งแต่ละด้านไปนะครับ
ครับ อ่าแต่บังเอิญว่าอย่างภาคท่องเที่ยวเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาหนักสุดเหมือนกันนะครับพูดถึงว่า
ภาคท่องเที่ยวนี่เอ่อ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ
โอ้โห
ซึ่งซึ่งอันนี้เกี่ยวข้องคนเยอะมากนะครับ
อืม
ซึ่งในหอการค้าเราก็มีภาคท่องเที่ยวค่อนข้างแยะนะครับก็อยู่ในทุกทุกจังหวัดแล้วมี
ครับ
ทางด้าน value chain ที่เกี่ยวข้องทั้งอาหารอาหารก็เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่การตอนเราก็ต้องวางแผนใหม่ครับว่าท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
เพราะท่องเที่ยวในอนาคตก็ต้องดูเรื่องเรื่องคุณภาพและนักท่องเที่ยวด้วยไม่ใช่แบบท่องเที่ยวตามวิถีกรรมคงไม่ใช่นะครับ
ฮะ ใครจะมาใครจะไป
นะครับเราเราการเรื่องท่องเที่ยวชุมชนเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะครับ
ครับเนี่ยจะ
เรื่องการใช้แอปพลิเคชันในการจองสถานที่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ขณะเดียวกันเราต้องถามว่าเอ๊ะเราจะทำไงต่อไปนะครับ
ครับ
ผมว่าเรื่องเรื่องไอ้แพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้นะครับก็ควรจะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยนะครับตอนนี้ทางหอการค้าร่วมกับสมาคมทางการค้าต่างๆนะครับรวมทั้งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเราจัดทำแพลตฟอร์มเรื่องทักทาย
ครับ อืม
นะครับ ทักทายนี้ก็เป็นเรื่องที่เราร่วมกันและการเราสร้างมูลค่าเพิ่มให้ท่องเที่ยวแต่ละจังหวัดด้วยนะครับอันนี้ก็
ทักทาย ครับ
เราเริ่มแล้วนะครับอันนี้ถ้าเผื่อเราสามารถ ผลักดันได้ ก็ยิ่งดีนะครับอันนี้
ครับแล้วแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงเวลานักท่องเที่ยวเข้ามา
นักท่องเที่ยวที่ใช้แพลตฟอร์มอันนี้นะครับจะได้รู้ว่าอะไรที่เที่ยวเที่ยวที่ไหนได้บ้างมีการจองที่พักการนำเที่ยวรถขนส่งนะครับมีไกด์ท้องถิ่นมีร้านอาหารเด่นๆมีอะไรบ้างซื้อซื้อสินค้าท้องถิ่นก็ทำเป็นไปได้นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ
อือฮึ ครับ อืม ครับอาจจะมีบางส่วนที่อยากแหมอยากจะมาใช้ชีวิตเอางี้อยากอาจจะมีฝรั่งบางคนอยากจะมาขี่ควาย <laughs> หรือว่าอยากจะมาทำนาอย่างนี้
ก็มาสามารถทำได้หมดนะครับทำได้หมดทั้งหมดพวกไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้นะครับเรามาลิงก์กับทุก
ใช่ไหม
สมาคมที่เกี่ยวข้องนะครับท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ที่ที่บอกไปของคนไทยเพราะว่าอะไรนะครับ
ครับ เพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ด้านแพลตฟอร์มต่างๆนะของต่างชาติอยู่เมืองไทยเยอะแยะหมด
ครับ
แล้วถามว่า รายได้ตกที่ไหนอยู่เมืองนอกเท่านั้นนะครับถามจ่ายภาษีเปล่าก็ไม่ได้จ่ายภาษีนะครับ
อืม ครับ
อันนี้คืออยากให้พวกเราตระหนักด้วยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันนะครับอันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลก็คิดว่าอยากทำอะไรยังไม่รู้ทำไงนะครับ
อืม ครับแล้วอย่างนี้ภาคชุมชนเราเนี่ยควรจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นไหมฮะ
ภาคชุมชนตอนนี้ก็เรื่องการพัฒนาแต่ละท้องถิ่นนะครับตอนนี้อินเทอร์เน็ตก็ไปแต่ละหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับการสร้างเรื่องบุคลากรให้มีความรู้นะครับว่า
ครับ
คอนเทนต์ต่างๆที่เรามีเนี่ยจะใส่ยังไงนะครับแล้วก็ มีอะไรเด่นบ้างแต่ละท้องถิ่นการพัฒนาเรื่องสินค้าพัฒนาการบริการผมว่าอัตลักษณ์แต่ท้องถิ่นมันมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ทำไงดึงออกมาให้เขาเป็นจุดเด่นของท้องถิ่นให้ได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับอันนี้เรียกเราเรียกว่าท่องเที่ยว
อืม อืม
เชิงวัฒนธรรมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เราออกออกมาทางวางแผนออกมาครับ
ฮะ อืมครับนักท่องเที่ยวเขาสนใจไหม
ก็ก็สนใจถ้ามีมีมีกลุ่มสนใจนะครับ
ครับ
แล้วในอนาคตเนี่ยเรากำลังวางออกแผนออกแบบเรื่องการท่องเที่ยวนะครับว่าบ้านเราเนี่ยเป็นไปได้ไหม ว่าเป็นเรียกว่า medical hub นะครับหรือว่า
อ่า
medical and wellness hub ซึ่งหลังจากตอนนี้ที่เราประสบปัญหาตอนนี้เรารู้เลยเราเราเก่งด้าน health and wellness นะครับแต่ละคนก็อยากมารักษาตัวในบ้านเราอยู่บ้านเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก่อนโควิดนะครับ
ครับ
นวดไทยเนี่ยได้เป็นมรดกโลก
ครับ
นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
เชิงวัฒนธรรมอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากซึ่งถ้าเราอันเนี้ยนะครับเอานวดไทยเนี่ยนะครับเอาขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเป็นจุดที่ นั่นได้เลยนวดแผนไทยนี่นะครับนะครับเรื่องเรื่องสมุนไพรก็ตามพวกนี้ผมว่าเป็นสามารถเป็นจุดดึงดูดได้ของต่างชาติให้มาบ้านเราครับ
อืม อืมครับแสดงว่าระหว่างนี้ระหว่างที่เรากำลังรอให้โควิดเป็นคลี่คลายไปเนี่ยเราก็ต้องไปออกแบบผลิตภัณฑ์ของเราให้มันมันน่าสนใจแล้วก็เตรียมพร้อมไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ต้องของไทยเที่ยวไทยก่อนนะครับ
คุณกลิน
ครับ
เอาเอาตรงนี้ก่อนนะครับมีการประเมินกันไหมคุณกลินครับเดือนนี้เดือนเริ่มต้นเดือนมิถุนายนว่าจากนี้ไปเนี่ยนะฮะมิถุนากรกฎาสิงหาจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ทยอยเปิดนะครับบ้านเราก็คิดว่าเดือน
ครับ
ภายใน เดือนกว่านี่ก็คงมีการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นในประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมว่าการ การจับจ่ายใช้สอยคงมีมากขึ้นนะครับธุรกิจก็คิดว่าน่าจะทำงานที่บ้านจนจบเดือนมิถุนายนน่าจะโอเคแล้วนะครับแต่ละคนต้องกลับไปทำงานเต็มที่นะครับ
ครับ
แล้วก็คงคงต้องมีการวางแผนกันใหม่ระหว่างภาครัฐเอกชนนะครับบทบาทคงเปลี่ยนแปลงไปครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าทุกช่วงนี้นะครับก็ มันยังยังแห้งๆอยู่ยังฝนไม่ตกมากนะครับผมคิดว่าเรื่องการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ฮะ อืม
โดยเฉพาะเรื่องท่องเที่ยวชุมชนก็ตามนะครับเรื่องงบท้องถิ่นเนี่ยเรื่องการขุดแหล่งน้ำต่างๆขุดลอกคูคลองโดยใช้แรงงานท้องถิ่นเนี่ยผมว่าต้องต้องรีบผลักดันเลยนะครับก่อนน้ำจะมานะครับเป็นการกระจายรายได้ด้วยแล้วก็การกักเก็บน้ำได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องต้องต้องช่วยกันนะครับอันนี้ครับ
ครับ อืม ครับ ครับคุณก็เลยมีตัวเลขไปว่าคนที่เอ่อออกจากภาคอุตสาหกรรมแล้วกลับไปอยู่ในภาคชุมชนเหมือนเดิมเนี่ยมันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมผมผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจตรงนี้นะครับ
ฮะ เยอะไหมฮะเยอะไหม
แต่คิดว่า คิดว่าพอสมควรนะครับเพราะว่า
พอสมควรนะ
ตอนนี้โรงงานแต่โรงงานนี่ก็ ที่ที่โรงงานที่ใช้แรงงานนี่แย่นะครับก็ปรับมาเป็นเครื่องจักรเพิ่มมากขึ้นใช้เป็นโรบอทเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อ
นะครับเร็วนี้ก็ได้ได้ทราบมีโรงงานญี่ปุ่นบางโรงงานที่ก็ย้ายไปอยู่เวียดนามเพราะเขามีแรงงานใช้เยอะนะครับโรงงานที่เวียดนามจะใช้แรงงานถูกกว่าเรานะครับ
ครับ ราคาถูกอืม
แต่ขณะเดียวกันบ้านเรานี่ก็ถือว่าเป็นแรงงานมีคุณภาพนะครับและขณะเดียวกันก็เวลาใช้เครื่องจักรจริงๆก็สามารถอยู่เมืองไทยได้ครับความปลอดภัยมีมีกว่าเยอะครับ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมมันก็ต้องเปลี่ยนภาคเกษตรกรรมก็ต้องเปลี่ยนผู้คนก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลย
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดครับทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับ หลังจาก Covid แล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดครับ
ครับแต
ครับเราต้องคิดใหม่ทำใหม่ครับ
่ นั่นสิฮะทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าไอ้ Covid มาเกิดมันเกิดกลายเป็นเชื้อโรคธรรมดาเราสามารถ control มันได้อยู่หมัดเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่วิถีเดิมๆไหมคุณกลิน
เอ่อ ผมคิดว่า เรื่องความ ปลอดภัยความสะอาดเนี่ยนะครับเป็นเป็นเรื่อง new normal นะครับ
ครับ
ทุกคนต้องกลับมาดูเรื่องเอ๊ะทุกอย่างนี่มันมันปลอดภัยไหม นะครับทุกอย่างมันสะอาดหรือเปล่านะครับถ้าเผื่อใครธุรกิจไหนเอาจุดนี้เป็นจุดขายเขาเนี่ยผมว่าคนคนมาซื้อสินค้าและบริการมากขึ้นมากขึ้นแน่นอน
อ่า อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดจุดขายนะครับ
ครับ
รถอย่างตรงโรงแรมร้านอาหารเนี่ยถ้าไหนบอกว่าอันนี้เขามีมาตรการเข้มข้นต่างๆเรื่องนี้นะผมว่าคนเขามั่นใจเขาก็มาเที่ยว
อืม
แล้วมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับมันมันก็เหมือนกับว่าเราเริ่มที่จะคุ้นเคยกับความสะอาดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งมันกลายเป็นเป็น
คือคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ไม่เรียกว่า pay attention คือไม่ให้ความ
อ่าไม่เท่าไหร่
เอ่อเอ่อตระหนักเรื่องนี้นะครับ
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เราเจออันนี้ปั๊บเนี่ยผมว่าเราเราคิดนะครับว่าครับนี้เป็นไงการป้องกันเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราไม่สบายปั๊บก็ปิดปากเลยทีเดียวไม่อยากกระจายเข้าไปนะครับแต่การถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะเราไปสถานที่นี้ปลอดภัยปลอดภัยก็ใส่หน้ากากไว้ก่อนครับเมื่อก่อน
อืม อืม ครับ อืม
ไม่มีใครกล้าใส่หน้ากากครับตอนนี้ทุกคนถือว่าเป็นเป็นปกติแล้วนะครับ
อาย <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นไปพูดถึงเรื่องของสุขภาพอนามัยเนี่ยคุณกลินมีโอกาสได้คุยกับทางภาคเอ่อผมใช้คำว่าไงดีเอ่อภาคที่ให้การรักษาพยาบาลอะไรพวกนี้ไหมครับว่าเราจะทำเป็น medical hub ได้ยังไงในอนาคตข้างหน้า
อ๋อพูดพูดประจำอยู่แล้วครับวันนี้ก็ได้คุยกันตลอดเพราะทางทางหอการค้าเรามีหน่วยงานพวกนี้นะครับ
ครับ
ที่ดูแลเขาเลยบอกเป็นไปได้ไหมนะครับว่าบ้านเราเนี่ยในอนาคตบอกไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางรักษาและดูแลสุขภาพ
อืม
หรือว่า medical and wellness hub เนี่ยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่องนวดไทยเนี่ยสำคัญมากนะครับแต่การแต่ละ
ใช่ใช่
จังหวัดก็มีมีเรื่องการดูแลรักษาการนวดต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
การใช้สมุนไพรหรือ local knowledge ต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
อันนี้ผมว่าเป็นจุดขายของบ้านเราเลยนั่นสุขภาพพวกนี้แล้วตอนนี้นะครับเอ่อเราบอกให้เมืองไทยในอนาคตเป็นไปได้ไหมว่าเป็น
อืม
luxury retirement center ของของของเอเชียเลยเรื่องของโลกก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
อันนี้คือจะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีเงินเยอะแยะมามาพักนะครับ
ครับ
แล้วมาแค่ว่าว่ามาจับจ่ายใช้สอยเพื่อบ้านเรามากมากขึ้นแทนที่มาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับอันนี้ว่ามาเป็นกลุ่มเล็กๆแต่การเข้ามามาจ่ายเงินให้เราแพงขึ้นแพงขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่ที่
ครับ อืม
ดีนะครับแล้วบางแห่งนี่ก็มีหมออยู่ด้วยนะครับหมอก็สามารถตรวจ
ครับ
check up ให้ด้วยนะพวกนี้นะครับ
ใช่
ซึ่ง กลุ่มนี้นะปีที่แล้ว นักท่องเที่ยวเรามีมันสี่สิบล้านคนนะครับแต่คนที่มาเรื่อง medical tourism พวกนี้นะครับ ประมาณ สี่ ล้านคน แล้วแล้วจ่ายแพงด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นเป็นเป็นโอกาสนะที่ประเทศไทยจะ spin off ตัวเองเป็นเป็นพวก medical hub พวกนี้นะครับ
อืม ครับซึ่งแน่นอนว่าเขามาคนเดียวคือคนป่วยมาคนเดียวแหละแต่ว่าญาติพี่น้องนี่มาเยอะนะ
คือคือไม่ใช่ป่วยอย่างเดียวมา check up ตอนนี้มันมีหลายอย่างนะครับ
มาเช็คอัพด้วย
คือมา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 ตรวจโรคนะครับ
ยังไงฮะ
มา check up
อ๋อ
มารักษา มาแปลงเพศ มาเอ่อเอ่อมาทำลูกนะมาทำบุตรมามาเนี่ยนะครับ
มีบุตร อืม
มาบ้านเราเก่งมากเรื่องเรื่องเอาเนี่ยเนี่ยทำทำคลิปต่างๆพวกนี้นะครับ
ผสมเทียมไหม ครับ
นะครับ ประมาณนี้นะครับผมว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถเอ่อเป็นจุดขายของประเทศเราได้นะครับ
อืม
และความมั่นใจว่าบ้านเราสะอาดแน่นอนนะครับ มีมาตรฐานนะครับ
ครับมันก็จะทำให้คนหันมาสนใจประเทศไทยมากขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้เป็น
ใช่ใช่
น่าน่าจะเป็นของใหม่สำหรับสังคมไทยไหมคุณกฤษ
ครับ อันนี้นี่เราจะวางแผนใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะคงมีเสนอรัฐบาลเร็วๆนี้ครับพรุ่งนี้นะครับ
ครับ ครับอ่ะทีนี้ว่ากันในเรื่องของภาคการส่งออกสักนิดหนึ่งไม่ถามไม่ได้เพราะเป็นรายได้หลักเนี่ยคุณกฤษเนี่ย
การส่งออกบ้านเรานะครับต้องดูว่าพฤติกรรมของ ลูกค้าเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับในต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ความต้องการที่เราอยากทำยังมีอยู่ไหม นะครับ สินค้าเรายังส่งออกอย่างประเทศเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ต้อง
ครับ
ต้องติดตามให้ใกล้ชิดเพราะตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคของโลกเปลี่ยนไปแยะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ตลาดก็เปลี่ยนแปลงไปแยะนะครับ แบบตัวอย่างอาหารเนี่ยนะครับ ว่าเราส่งไปอาหารไปแล้วเนี่ยเขาสามารถ
อืม
กินได้ไหมนะครับ แล้วก็มีการกีดกันทางการค้าหรือเปล่านะครับ
ครับ
หรือว่าอันนี้เขาสะอาดหรือว่าลักษณะการบริโภคเป็นไงฉีกแล้วกินได้เลยหรือเปล่านะครับ
อืม
เป็นเป็นอาหาร functional food ไหมนะครับ
อ่า
บางทีนักนักกีฬาต้องการทานปั๊บจะเพิ่มกำลังกำลังเขาก็เป็นอีกอีกประเภทอาหารเพราะฉะนั้นเรื่องการการใกล้ชิดของตลาดเนี่ยสำคัญมากนะครับ
อ่า อ๋อ ครับ
เอ่อ target ของการส่งออกเรื่องอาหารผมว่ายังไปได้นะครับ
ครับ ครับอ่าน่าสนใจ
ส่วนเอ่อเรื่องรถยนต์ก็คงคงต้องคอยสักพักหนึ่งว่าเป็นยังไง นะครับตลาดตอนนี้ก็จะเริ่มเริ่มผลิตแล้วในประเทศนะครับ
ทำไม ครับ
ก็หยุดมาสักพักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเริ่มผลิตแล้วก็คงดูว่าตลาดไหนที่รองรับได้นะครับ
อืม
ส่วนพวกอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้ผมคิดว่าก็ก็น่าจะส่งออกได้ได้พอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าเรื่อง
ยัง
เรื่องเอ่อ วัสดุก่อสร้างก็แถวนี้เราส่งออกได้อยู่แล้วดีด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ ก็ผมว่าเป็นเป็นเป็นราย sector มากกว่าอันไหนจะกระทบไม่กระทบนะครับ
อ่าครับถ้าถ้ามองในภาพรวมเนี่ยคุณกริมมันจะค่อยๆฟื้นไหมฮะหรือยังไง
เอ่อมองภาพรวมผมคิดว่าค่อยๆฟื้นนะครับ
ค่อยๆฟื้นนะ
เอ่อแต่แต่ละประเทศก็ฟื้นไม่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 พร้อมกันนะครับ
ครับ
เพราะบางบางบางประเทศก็ยังติดโควิดอยู่แต่เขาเขาเปิดเปิดธุรกิจให้เดินต่อไปแล้วนะครับ
ครับ
บางประเทศก็ยังยังปิดอยู่นะครับบางประเทศก็กลับมาเป็นใหม่นะครับก็ก็ลองดูกันการ manage เป็นยังไงนะครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นของเรานี่ถ้าเป็นไปลักษณะแบบนี้เฟสสามเฟสสี่ปริมาณผู้ติดเชื้อยังอยู่ในระดับนี้อยู่ผมใช้คำนี้นะฮะซึ่งมันพอรับมือได้สบายๆเนี่ยก็ก็ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับใช่ครับ ไม่น่าปัญหาอะไรครับครับ
ครับแต่แต่แต่ถ้าเกิดมันเกิดพลิกไปเป็นแบบญี่ปุ่นเป็นแบบเกาหลีใต้ทำไงอ่ะคุณลิน
คือตอนนี้ถ้าเรามีโหลดชื่อไทยชนะนี่นะครับ
ครับ
โหลดแอปอันนี้ไทยชนะเราจะรู้ว่า เราจะอยู่ช่วงไหนถ้าคนไหนติดเนี่ยเขาจะมีส่ง message มาให้ว่าคุณไปหาหมอนะช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ย ที่คุณอยู่นะทั้ง check in check out เนี่ยนะครับเรารู้ว่าช่วงนี้เราอยู่ตรงนี้คนที่เป็นอยู่ช่วงนี้เนี่ยเราได้บอกโอเคเรามีโอกาสเสี่ยงแล้วก็ไปหาหมอนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ไม่ใช้แอปพลิเคชันไม่มีทางรู้เลยนะครับ
นั่นใช่
ว่าเราอยู่ไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเอาพวกพวกพวกเทคโนโลยีนี่มามาช่วยช่วยเหลือพวกเราเหมือนเกาหลีครับ
ครับ
ช่วยเหลือว่าเป็นไงก็ถึง track track ได้ใครอยู่ไหนนะครับ
อืม
อันนี้เราถ้าเผื่อเราสามารถทุกคนให้ความร่วมมืออย่างนี้นะครับ
อ่า
ผมผมคิดว่าเราก็สามารถเปิดทุกอย่างได้ครับ
อ่าครับขออย่างเดียวว่ามันอาจจะทำให้ชีวิต ไม่ใช่คำว่ายุ่งยากใช้คำว่ามีมีอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ
ความปลอดภัยความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ
อ่าแต่เพื่อความปลอดภัยใช่ใช่ได้ครับ
นะครับมองมองในทางบวกครับนะครับ
ครับ <laughs> เอาละครับวันนี้พูดแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ท่านครับ ครับคุณกลินท์สาร